สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับพญพลคือเก่านะครับกับเครื่องเสียงแอบดังนะครับ เรียบร้อยแล้วเด้อครับมื้อนี้กับงานเครื่องเสียงชุดตู้ซับแบมพาดดอกสิบสองนิ้วครับหมายเลขหนึ่งร้อยแปดสิบใน Toyota Vigo ครับนี่ครับแผงซาวมินิครับน้อยๆครับดอกแปดนิ้วกับแหลมครับที่เห็นนะครับ เรียบร้อยหุ้มหนังเรียบร้อยครับมื้อนี้นำภาพสวยๆของชุดตู้ซับแอบดังมาฝากนะครับนี่ครับหุ้มหนังน้ำตาลครับ เบาะกับน้ำตาลเข้มครับลาย วี พี ครับนี่ครับ มี ข้างบนเป็นซาวหกนิ้วนะครับกับแหลมครับ ข้างละสองครับ สวยๆงามๆครับนี่ครับ หุ้มหนังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ mirror ครับ ใส่มิลล็อก mirror เรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นตู้แบมพาร์นะครับดอกสิบสองนิ้วครับนี่ สวยๆครับนี่เป็น ข้างบนนั่นเป็นดอกยิงท้ายนะครับแปดนิ้วสี่ดอกครับนี่ครับวางบนหลังคาก็ได้หรือสิวางใส่กระบะท้ายก็ได้ครับนี่ เสริมทับครับกับดอกแปดนิ้วนะครับ ยิงท้ายครับนี่ครับ ในชุดนี้เนาะครับ ใน Toyota Vigo นี่นะครับนี่ครับ อีกมุมหนึ่งครับ ของตู้ซับ by แอบดังครับเป็นตู้ built-in นะครับงานเข่ารูปครับกับ body รถครับ เฮ็ดเข่ากับดอกลำโพงเฮ็ดเข่ากับรถครับ ให้ได้มาตรฐานนะครับให้ได้ปริมาตรตู้ครับกับดอกครับนี่ครับ สวยๆงามๆลวดลายก็เฮ็ดได้ตามสั่งครับอยากได้แบบใดบอกเลยครับมีแบบมีหยังมาให้สั่งทั้งทีมงานแอบดังของเขาแกะเฮ็ดได้ครับนี่ครับเป็นงาน built-in นะครับนี่ครับสวยๆครับ มิลล็อก mirror ลายอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆครับ นำมาใส่มาหยังให้ครับ โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับอยากได้แบบใดครับเป็นงาน built-in นะครับเฮ็ดเฉพาะรถที่มาติดตั้งกับทีมงานเท่านั้นครับ อยากได้ดอกแบบไหนอยากได้ดอกสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับ สิบนิ้วนะครับซับ แผงซาวอยากได้รูปแบบไหนสวยๆงามๆนะครับ ติดต่อช่างเราได้นะครับเป็นงาน built-in นะครับงาน handmade นะครับ ทั้งหมดนะครับนี่ครับ by แอบดังครับ ร้านก็อยู่แถวฉะเชิงเทรานะครับติดเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับ ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับกดใน Google Maps พิมพ์คำว่าร้านแอบดังดูได้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โทรก็ ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ สี่เจ็ดสามห้าสามห้า นะครับ ดูใต้คลิปได้นะครับ ตู้ซับสวยๆใครอยากได้นะครับ ติดรถไว้ฉลองปีใหม่นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงกับทีมงานของเรานี่บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ การปรับจูนนะครับ ใครที่มีเครื่องเสียงอยู่แล้ว อยากปรับอยากจูน อยากแต่งเสียงก็ มาหากับทีมงานของเราได้เลยนะครับ ใครที่มีของอยู่แล้วอยากให้เราจัดให้ก็ได้นะครับ อยากให้เราแต่งให้เติมให้ อยากให้เราทำตู้ซับทำแผงซาวให้ได้เลยครับ นี่ครับ หรือใครอยากให้เราจัดชุดให้ก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถทำได้ทุกรูปแบบนะครับ กับงานแอบดังนะครับ อลองเข้าไปดูในช่องได้นะครับ ช่องทองพูนอีสานออนไลน์นะครับ กับงานเครื่องเสียงแอบดังนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ทุกชุดนะครับ ที่เราจัด นะครับ ไม่ว่าจะมีของอยู่แล้ว อยากให้เราติดตั้งให้ก็ได้เช่นกัน มีเครื่องเสียงอยู่แล้ว เสียงไม่ดี อยากให้เราปรับจูนให้ ก็สามารถทำได้นะครับ กับทีมงานแอบดังของเรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวชุดนี้ คลิปต่อไปก็จะได้ลองเสียงให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เสียงจะออกมาแบบไหนแนวไหนนะครับ นี่ก็ ชุดเครื่องเสียงก็เป็นทางเจ้าของรถนำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม่ว่าจะเป็นปีนะครับ ทางเราก็ ทำตู้ซับนะครับ ให้เข้ากับ ปริมาตรของดอกให้นะครับ จัดแต่งให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงซาวแบบมินิ ไม่ว่าจะเป็นชุดตู้ซับดอก สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ทำให้ได้ปริมาตรดอกนะครับ นี่ครับแผงซาวนะครับสวยๆนะครับ ดอก หก นิ้วนะครับ เรียง ตาม step หุ้มหนังสวยๆด้วยนะด้วยงาน handmade นะครับ หุ้มหนังเองทำตู้เองนะครับ ตู้นี่ บอกได้เลยครับ เอ็ม ดี เอฟ ยี่สิบ มิลนะครับหนาๆแน่นๆนะครับ นั่งได้นะครับ หัวไม่ชนนะครับ นี่ก็เป็นแผงซาวเล็กๆนะครับ แปด นิ้วกับแหลมนะครับ ภายใน Toyota Vigo คันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงครับ งาน handmade สวยๆงาน built-in นะครับ ทำให้เข้ากับ body รถทำให้เข้ากับปริมาตรดอกนะครับนี่ครับ ติดต่อทางทีมงานแอบดังของเราได้เลยนะครับ เบอร์โทรขึ้นให้ตามคลิปนะครับ หรือใครอยากรู้วิธีทำวิธีทำตู้ซับแบบไหนแบบไหนแบบพาร์ทตู้เปิดนะครับ ลองเข้าไปดูในวิธีการทำได้นะครับ ในช่องทองพูนอีสานออนไลน์นะครับ มีคลิปให้ชม กันด้วยนะครับลองฝากติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่องของเรานั้นทองพูนอีสานออนไลน์นั้นก็จะได้รวบรวมคลิปหลายๆ แบบหลายๆอย่างกับวิธีการทำงานนะครับ กับงานฝีมือช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะครับ ทางเราก็จะได้นำคลิปมาลงไว้ให้กับ พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ได้นำเครื่องเสียงมาฝากนะครับ ขอบคุณครับ